ถ้าตอนนี้เป็นเวลากลางคืน ไฟในห้องอาจสลัว หรืออาจปิดไปแล้ว และโลกภายนอกกำลังเงียบลงทีละนิด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ซีรีส์พอดแคสต์บำบัดใจสำหรับการฟังในความมืด ที่นี่ไม่มีเสียงเร่ง ไม่มีคำสั่ง และไม่มีใครคาดหวังให้คุณต้องเข้มแข็ง มีเพียงเสียงเล่าเบาๆ ที่จะอยู่เป็นเพื่อนคุณในคืนที่ความคิดดังเกินไป ถ้าคืนนี้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว ว่างเปล่า หรือเหนื่อยเกินกว่าจะอธิบาย ขอให้คุณรู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องแก้อะไร ไม่ต้องดีขึ้น และไม่ต้องเข้าใจทุกอย่าง แค่ฟังและอยู่ตรงนี้ก็เพียงพอแล้ว ซีรีส์นี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเปลี่ยนคุณ แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อไม่ทิ้งคุณไว้ลำพังในความเงียบ แต่ละตอนคือบทสนทนาเบาๆ ระหว่างคุณกับตัวเอง ถ้าบางประโยคทำให้คุณรู้สึกหน่วง หรือเงียบไปนานกว่าปกติ ไม่เป็นไรเลย นั่นแปลว่า หัวใจของคุณกำลังฟังอยู่ ตอนที่สอง วันที่เราไม่ชอบตัวเอง และสิ่งที่มันกำลังพยายามบอกเรา มีบางวันไหมคะ ที่คุณส่องกระจก หรือมองย้อนกลับไปที่ตัวเอง แล้วรู้สึกว่าไม่ชอบตัวเองเลย ไม่ใช่เพราะคุณทำผิดร้ายแรง ไม่ใช่เพราะคุณเป็นคนไม่ดี แต่เพราะคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นอย่างที่ควรจะเป็น ไม่เก่งพอ ไม่กล้าพอ ไม่สำเร็จพอ และยิ่งพยายามก็ยิ่งรู้สึกเหนื่อย เรามักไม่ค่อยพูดถึงวันที่เราไม่ชอบตัวเอง เพราะมันไม่สวย ไม่สร้างแรงบันดาลใจ และไม่เหมาะกับการเล่าให้ใครฟัง แต่ความจริงคือ วันแบบนี้เกิดขึ้นกับแทบทุกคน เพียงแต่เราแยกตัวเองออกมาเงียบๆ แล้วโทษตัวเองอยู่คนเดียว หลายครั้งความรู้สึกไม่ชอบตัวเอง ไม่ได้เกิดจากการที่เราแย่ แต่มันเกิดจากความคาดหวัง ความคาดหวังที่เรามีต่อตัวเอง และความคาดหวังที่เราเผลอรับมาจากคนอื่น เราถูกสอนให้ต้องเก่ง ต้องไหว ต้องไม่อ่อนแอ ต้องมีเป้าหมาย ต้องมี passion ต้องรู้ว่าชีวิตกำลังไปทางไหน แต่ไม่มีใครบอกเราว่า ถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกหลงทาง มันไม่ได้แปลว่าเราพัง มันแค่แปลว่า เรากำลังเติบโตในส่วนที่มองไม่เห็น บางครั้ง ความรู้สึกไม่ชอบตัวเอง คือสัญญาณว่า เรากำลังฝืนบางอย่างมากเกินไป ฝืนเป็นคนที่ไม่ใช่ ฝืนอยู่ในที่ที่ไม่เหมาะ หรือฝืนเข้มแข็ง ทั้งที่ใจอยากพัก ลองคิดดูนะคะ ถ้าร่างกายเราเจ็บ มันจะส่งสัญญาณให้เราหยุด แต่ถ้าใจเราเจ็บ เรากลับมักบอกตัวเองว่า อดทนหน่อย อย่าอ่อนแอ คนอื่นเขายังไหว และนั่นคือเหตุผลที่เราเริ่มไม่ชอบตัวเอง เพราะเราไม่ฟังตัวเอง การพัฒนาตนเองไม่ได้เริ่มจากการถามว่า ฉันต้องแก้ไขอะไร แต่มันเริ่มจากคำถามว่า ตอนนี้ฉันกำลังเจ็บตรงไหน ไม่ใช่เพื่อโทษ ไม่ใช่เพื่อซ้ำเติม แต่เพื่อเข้าใจ บางทีตัวตนที่คุณไม่ชอบ อาจไม่ใช่ศัตรูของคุณ แต่มันคือส่วนหนึ่งของคุณที่กำลังร้องขอความเมตตา คนที่กลัวไม่ได้อ่อนแอ คนที่เหนื่อยไม่ได้ล้มเหลว และคนที่ยังไม่รู้คำตอบไม่ได้ไร้ค่า คุณแค่เป็นมนุษย์ที่กำลังแบกหลายอย่างพร้อมกัน ลองนึกถึงตัวเองในวันที่แย่ที่สุด วันที่คุณร้องไห้ วันที่คุณสับสน วันที่คุณอยากหายไปเฉยๆ ถ้าวันนั้นมีใครสักคนนั่งลงข้างคุณ เขาคงไม่พูดว่าทำไมไม่เก่งกว่านี้ เขาคงพูดว่า ไม่เป็นไรนะ มันหนักจริงๆ แล้วทำไมเราถึงไม่พูดแบบนั้นกับตัวเอง การยอมรับตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่พัฒนา แต่มันหมายความว่าเราจะไม่ทำร้ายตัวเองระหว่างทาง คุณสามารถอยากดีขึ้น และยังใจดีกับตัวเองไปพร้อมกันได้ คุณสามารถฝันถึงอนาคตโดยไม่เกลียดปัจจุบัน บางวันการพัฒนาตนเองอาจไม่ได้หน้าตาเหมือนการทำอะไรเพิ่ม แต่มันอาจหน้าตาเหมือนการหยุด หยุดเปรียบเทียบ หยุดโทษตัวเอง หยุดพยายามพิสูจน์ว่าคุณมีค่าพอ เพราะคุณมีค่าอยู่แล้ว ถ้าตอนนี้คุณกำลังไม่ชอบตัวเอง ขอให้รู้ไว้นะคะว่า มันไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนแย่ มันแค่แปลว่า คุณกำลังรู้สึก และความรู้สึกไม่ใช่ศัตรูของการเติบโต ก่อนจะจบตอนนี้ อยากให้คุณลองถามตัวเองเบาๆ ไม่ใช่ว่า ฉันควรเก่งกว่านี้ไหม แต่ถามว่า ตอนนี้ฉันต้องการอะไรจากตัวเองมากที่สุด บางทีคำตอบอาจไม่ใช่ความพยายาม แต่อาจเป็นความอ่อนโยน ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ขอบคุณนะคะ ที่ยังไม่ละทิ้งตัวเอง และถ้าคืนนี้คุณยังไม่สามารถรักตัวเองได้ ไม่เป็นไรเลย แค่ไม่เกลียดก็เพียงพอแล้วสำหรับวันนี้แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป ในตอนที่เราจะคุยกันถึงการให้อภัยตัวเองในวันที่เรารู้สึกว่าพลาดไปแล้ว ก่อนที่เสียงนี้จะค่อยๆเงียบลง อยากให้คุณรับรู้ไว้ว่า คืนนี้คุณไม่จำเป็นต้องสรุปอะไร ไม่ต้องได้คำตอบ และไม่ต้องเข้มแข็ง ถ้าสิ่งที่คุณรู้สึกยังคงค้างอยู่ ขอให้มันค้างอย่างอ่อนโยน เหมือนแสงไฟดวงเล็กที่ยังเปิดไว้ในห้องมืด ซีรีส์บำบัดใจนี้จะไม่พาคุณหนีความมืด แต่จะนั่งอยู่กับคุณในความมืดนั้น จนกว่าคุณจะไม่กลัวมันอีก ถ้าคืนนี้คุณยังไม่พร้อมจะหลับ ไม่เป็นไรเลย แค่ฟังจนลมหายใจช้าลง แล้วค่อยพักในตอนถัดไป เราจะยังคงอยู่ตรงนี้ เพื่อฟังสิ่งที่คุณไม่เคยมีโอกาสฟังจากตัวเอง ราตรีสวัสดิ์ค่ะ และขอให้คืนนี้ไม่หนักเกินไปสำหรับคุณ